สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสงครามฟ้าลั่นนะครับ War Thunder yeah อ้าวมีเสียงโทรศัพท์ด้วย <laughs> โอเคครับก็ผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะ ผมก็รู้จักเกมนี้มาตั้งนานแล้วนะผมแล้วก็ไม่เคยที่จะมาอัดเองอย่างนี้สักครั้งเลยนะผมเคยแต่ไปออกคลิปชาวบ้านเขานะครับ เช่นเอ่อคลิปของคุณทามอย่างนี้นะครับผมจำได้ไหมครับคุณตามเปิดคลิปมาขอเซอร์ไพรส์ทุกคนยังไงครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับทอมคุณ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับไทม์กรุงไฟนะครับ อ่า
ไอ้เหี้ยหูจะแตกเสียงโคตรดังมากเลย ก็นั่นแหละครับก็คือตอนนั้นสมัยนั้นผมยังแบบคอมยังแบบกากๆอยู่เลย ยังแบบไม่สามารถอัดเกมหาอะไรแบบนี้ได้เลยนะผมไอ้พวกเกมแบบสเปคสูงๆเงี้ยนะผมเคยอัดมาแล้วนะแต่แม่งโคตรแหลกมากเลย ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่อัดอีกแล้วนะผมแต่ณปัจจุบันนี้ผมก็มีคอมและมี พี ซี ตั้งโต๊ะแล้วโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาอัดไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าในที่สุดเนี่ยผมก็เคยได้อัดแล้วก็ได้เล่นเกมนี้ แล้วก็เอาลงช่องเป็นคลิปของตัวเองสักครั้งนะผมเอออะไรอย่างนี้มาวันนี้ผมก็จะมาเล่นในส่วนของเครื่องบินสัญชาติเยอรมันนะครับผมอ่า ก็ผมก็เล่นมาสักพักแล้วแหละนะครับผม แต่คือใน ไอ ดี เก่าเนี่ยผมเล่นไปทางด้านของสหรัฐครับอันนี้ ไอ ดี ใหม่ผมก็จะมาเล่นในส่วนของเยอรมันแล้วกันนะครับผมและผมชอบมากครับลำนี้ <laughs> มันเขียนว่าโดสิบเจ็ด แซด เจ็ด นะครับผมเป็น Heavy Fighter นะครับผม Heavy Fighter ก็คือเป็นแบบเครื่องบินแบบลำใหญ่ๆแบบยักษ์ๆเลยแล้วแบบสามารถแบบต่อสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียมันคือมันจะเลี้ยวช้าหน่อยแล้วแบบ มันจะทำอะไรอึดอาดยืดยาดไปหน่อยนะไม่เหมือนกับไอ้พวกเครื่องบิน fighter แบบแบบพวกแบบ อะไรแบบเนี้ยเล็กๆอ่ะมันจะแบบเลี้ยวแบบฟิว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 แบบขับแบบนุ่มนวลสบายๆไงเออแต่ลำนี้แม่งลำใหญ่หน่อยก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าไอ้ลำเนี้ยเขาบอกเลยมันเป็นเครื่องบินลำแรกนะครับที่ในแรกๆเลยที่ผมโหลด War Thunder มาแล้วแบบเป็นเครื่องบินลำแรกเลยที่ผมได้จับนะแบบเล่นสายเนี่ยแล้วคือแบบตอนนั้นแบบ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยพอเข้ามาโหเครื่องบินลำโคตรใหญ่เลยอะไรวะแบบงงเล่นไม่เป็นนะแล้วก็แบบเอาตายเอาตายเอาตลอดแล้วรู้สึกเกลียดนะตอนเด็กๆนะแต่ ตอนสมัยนี้ก็เออ ไอสมัยนั้นหมอยผมยังไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้หมอยผมขึ้นแล้วก็รู้สึกติดใจแล้วก็ชอบนะผมว่านี่เดี๋ยวผมจะมาโชว์การทิ้งระเบิดให้ดูครับ คือเครื่องบินลำนี้มันจะติดตั้งระเบิดก็ได้นะครับแต่เอ่อจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้แต่อันนี้คือผมตั้งเอาระเบิดมาด้วยนะผมก็เดี๋ยวจะทิ้งให้ดู โดนไหมน่า สามตัวครับ เย้ โอ้ยมีคนไล่ตามมาหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับอาร์ตี้มันยิง ไอ้พวกปืนต่อสู้อากาศยานเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ต้องเครื่องบินละ นั่นไงเปิดมาแม่งโดนไล่เลยเอ้ยมีปัญหาเว้ย ไม่ต้องห่วงครับเครื่องบินเรามีปืนข้างหลัง เน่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 ปืนหลังช่วยยิงได้ครับ แต่ผมไม่สามารถควบคุมได้นะผมเนี่ย ผมไม่สามารถควบคุมได้นะ ปืนหลังมันจะควบคุมของมันเอง โอ้ยตายแล้ว กระสุนหมด ตอนนี้เราหลบหนีมันก่อนนะ เครื่องบินผมช้า ผมเลี้ยวสู้มันไม่ได้ มันไล่จี้ตูดมาอย่างนี้ก็ต้องหลบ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 ไว้ก่อนนะ ไม่ต้องห่วงเครื่องบินผมอึด เดี๋ยวเราโหลดกระสุนก่อน แม่งยิงเอายิงเอาใหญ่เลย ลงไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า ช่างหัวมันนะ เดี๋ยวรอปืนหลังผมโหลดกระสุนให้เสร็จก่อน มันต้องยิงดักหน้าครับไอ้ลำนี้ ปืนมันหนักมากเขาบอกน่าไปแล้วหนึ่งศพ ว้าว เป็น heavy fighter ที่โหดมาก อ่านี่ไง นี่ไง มัน เฮ้ย มัน มันจะพุ่งสู้ครับ สู้เหรอ สู้เหรอ สู้ก็เสร็จเซ่เออ ลำนี้แม่งปืนโหดมากครับขอบอก ดู เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ นี่คือปืนข้างหน้ามันครับ <laughs> ยิงทีแบบขี้แตกนะครับ หนักแน่นมาก ชอบครับ ชอบ ชอบ ชอบเลยอะ หนักๆอย่างนี้ ยิงแล้ว ยิงแล้วตายเนี่ยแบบชอบเลยอะ ปกติผมจะชอบเล่นไอ้ไอ้ลำหนักๆงี้ก่อนนะผม แล้วค่อยแบบพอตายแล้วค่อยไปเอาลำเล็กๆ มาสู้มันนะ เอ้ยเนี่ยแบบเลี้ยวช้ามาก เอ้ย เอ้ยจะได้แล้ว โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวหนีก่อน แหมมันไล่จี้ตูดมาแล้ว โอ้ยเมื่อกี้แม่งเกือบแล้วเกือบแล้ว เป็นไงครับ อ๋อมีเครื่องบินปีกสองชั้นไล่ตามเรามาครับ โอ้ยเกลียดมากเลยเลี้ยวอย่างเงี้ย เสียเปรียบมาก ก่อนตายเราก็ถล่มไอ้พวกรถที่อยู่ข้างล่างก่อน มันมีรถไอ้พวกแบบพวกยิงอากาศยานด้วยนะครับ สามารถทำลายมันได้ เราสามารถทำลายมันได้แล้วได้แต้มด้วย นะฮะ หมั่นไส้กูทิ้งระเบิดแม่งเลยยังเหลืออีก ตอนนี้ผมเหลือระเบิดอีกห้าลูกนะผมตอนนี้ โอเค ช่างมัน ผมเลี้ยวสู้มันไม่ได้ โดนลุมเนี่ยกี่ลำเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย มึง มึงแค้นอะไรกูจัง กู กูสอยเพื่อนมึงไปสองลำนี่ โอ้โห ดูว่ามันมากันสี่ห้าลำ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ พระพุทธ โอ้ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย แม่ง มึงขับได้ชาวล็อกมาก ดูว่ามันขับมาเบียดผม โอ้ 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 ล่วงไปแล้ว ผมไม่ได้แต้มนะ แม่งมันโง่เอง มันขับชนผม ผมไม่ได้แต้มฆ่ามันนะ อันนี้คือมันฆ่าตัวตายเอง โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> มึงจอตูดกูงี้เลยเหรอ โอ้ย เครื่องตายแล้วผมไม่รอดแล้ว เครื่องยนต์ผมดับครับ ลาก่อนโลก เมื่อกี้แม่งมันมีพวกแม่งบินตามผมลงมาเว้ยแล้วแม่งก็ตกมาตายกระแทกหัวผม <laughs> โอเคช่างมันนะช่างมัน ตอนนี้ผมยังเหลืออีกสามลำนะผม ผมจะเก็บแบบพวกลำอ่อนๆไว้ท้ายสุดนะผมมาตอนนี้ผมจะเล่น ต่อไปก็คือ บี เอฟ หนึ่งร้อยเก้า นะครับผม แน่ เร็วครับเร็วเร็ว เร็วใช้ได้อยู่ แน่ อันนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้คือขับโหมดแบบสมจริงนะแบบเหมือนกับเป็นเอ่อพลทหารอากาศยานจริงๆครับดูครับ แนวแบบ first person ครับผม เดี๋ยวผมจะลองขับแล้วยิงมันดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันยิงสู้อ่ะเฮ้ยมันมีปืนท้ายเหรอ ไอ้ลำนี้เหมือนจะมีปืนท้ายนะ ใช่เปล่าวะ อ้ายกระสุนหมด โอ้ยมันขับตามมันเอ้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีหลอกเราครับไอ้พวกเนี้ยเวลาแบบมันจะดักหลอกเรา มันจะแบบพยายามขับช้าๆนะโอเคกระสุนผมมาแล้ว คือบินรัสเซียซะด้วยเว้ย บินตามไม่ให้ทันครับระยะไกลไม่ไหว เข้าไประยะเผาขนหน่อย เลี้ยวเสร็จสิครับผมอ่าชอบเลย เทคนิคคืออย่าเลี้ยวมันนะคือถ้าเนี่ยถ้าสมมติคุณขับขับอยู่เงี้ยแล้วแบบมีคนไล่จี้ตูดใช่ไหมแล้วคุณขับเร็วเงี้ยแม่งโอ้โหเนี่ยดูดิเห็นแบบเปิดลำตัวเต็มๆเลยอะ อย่างเงี้ยไม่ไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า มา มาแล้วมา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 แล้วสู้เหรอสู้เหรอ มาเลยมาเลยมาเลย แม่งมันขับมันไอ้ไอ้พวกเครื่องบิน tier แรกนี่แม่งเลี้ยวเลี้ยวเร็วมาก ไอ้ลุมเหรอลุมเหรอ ลุมครับมันลุมมันลุม อย่าให้มันจี้ตูดเราได้ อย่าให้มันจี้ตูดเราได้เลี้ยวหลอกมันก่อน เลี้ยวหลอกมันเลี้ยวหลอกมัน มันมายังวะอยู่ไหน อยู่ข้างหลัง พยายามเลี้ยวหลอกมันนะ เอ้ยเอ้ยจะได้แล้วเว้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว โหแม่งเลี้ยวแบบเก่งมากไอ้พวกลำแรกๆเนี่ยเขาบอกเลยสุดๆอะไอ้พวกแบบ tier แรกๆเนี่ยเลี้ยวเร็วมาก เอ้ยจะสู้มันยังไงดีวะเนี่ยเอ้ยอย่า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 เลี้ยวอย่างงี้ไม่เอาไม่เอา เลี้ยวหลอกมันนะผมพยายามเลี้ยวหลอกมันอยู่ เดี๋ยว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 ช่างหัวแม่งอะกูลอยลำหน้าก่อนเลย เลี้ยวหลบมันนะ เดี๋ยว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 ลำหน้า ขอมึงก่อน เอ้ย hit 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 อยู่ฮิต เอ้ย เฮ้ยลำนี้แม่งมีปืนหลังกระสุนกูจะหมดแป๊บหนึ่งใจเย็นเราแป๊บ มีปืนหลังอ่ะมีปืนหลัง ล่วงสักทีดิเฮ้ยแม่งกระสุนกูหมดแล้ว ไอ้นี่มันยังจี้ตามหลังเราอยู่สงสัยกระสุนมันหมดเหมือนกัน แม่งชาร์จแล้วเอ้ย ทีมเราจะแพ้แล้วนี่หว่า โถ่เอ้ยอะไรวะ มาแล้วขอขอ อ้าวสรุปแพ้ครับผม สุดยอดมีความพยายามดีมาก อ้าว มีคนโทรมา <laughs> โอเครอบแรกจบแล้วเดี๋ยวมาต่อกันรอบสองนะครับผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงไปรับโทรศัพท์ก่อนมีคนโทรมาเนี่ยอ้าย โอเคครับกลับมาต่อกันเลย เมื่อกี้ผมจะไปรับแล้วแม่งวางสายซะก่อน <laughs> โอเคไม่เป็นไรมาต่อกันเลยเจ้าโดเหมือนเดิมมึงก่อนเลย เปิดด้วยลำหนักๆก่อนเลยครับผม โอ้โห สภาพอากาศตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้นะผมนักบิน นักบินซันนะครับผมรายงานสภาพอากาศตอนนี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเมฆหมอกนี่จะหนาทึบมากเลยทำให้การบินของพวกเรานี่รู้สึกว่าจะค่อนข้างลำบากนิดหน่อย นะผม โอ้โห นี่ครับหมอกเมฆเต็มเลยครับ โอ้ย โอเคไม่เป็นไรพวกมันมากันแล้วครับผมอยู่ข้างบน อืม เขาว่าพวกเขาว่าพวกอยู่ที่สูงเนี่ยมักจะได้เปรียบครับผมไอ้พวกอยู่ที่สูงเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลยผมขอทิ้งระเบิดก่อนแล้วกันมันหนัก ไม่รู้ไม่รู้ว่าทิ้งแล้วแบบมันจะทำให้เบาขึ้นป่ะนะอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> คือถ้าเอาความจริงก็ถ้าถ้าเกิดมันแบกอะไรหนักๆอยู่มันก็จะแบบ หนักใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งระเบิดไปก่อนหรือแม่งไม่เกี่ยวอะเกมนี้แม่งไม่เกี่ยวหรอกเออคิดไปเรื่อยเปื่อยเองแหละผมอะ แวบ แวบแวบ สามดอก สามดอกไม่รู้โดนหรือเปล่าไหนดูซิ โอ้โหโดนเว้ยสามดอกโดนพอดี มาครับผม เดี๋ยวเราจะมาทิ้งไอ้พวกรถพวกนี้กัน หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก หมดแล้วเฮ้ยเหลืออีกลูกหนึ่งเหลืออีกลูกหนึ่ง ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง โอ้ยชุบโอ้ยไปแล้วไหนดูดิ โดนเต็มเต็ม ไม่เหลือเลยครับ ฮะ โอเคก็เกมนี้ก็ นะโหลดฟรีใน Steam น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับผมใครใครที่ยังไม่รู้จักนี่ถือว่ายัง ยังเชยอยู่นะครับผม เฮ้ยต้องรู้จักได้แล้วเกมนี้สนุกบอกเลยเอาความจริงนะ ผมเป็นคนชอบเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยเกมสงครามอะไรแบบเนี้ยขับเครื่องบินขับรถถังยิงกันอะไรอย่างเงี้ยเออชอบมากจริงๆ คือที่เล่น ที เอฟ สอง บ่อยๆเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่อะไรหรอกก็ตอนเมื่อก่อนนะชอบนะ ที เอฟ สอง อ่ะแต่พอสมัยนี้ไม่ค่อยไอ้นี่ละเล่นจนเบื่อแล้วไงแต่ก็พยายามอัดอัดมาให้คนดูในช่องดูเพราะคนดูในช่องเขาชอบเออ แต่ไอที่ผมถ้าเกิดถามว่าช่วงนี้ชอบเล่นเกมอะไรเนี่ยบอกเลยเนี่ยไอพวกเกมแบบเนี้ยสงครามอะไรอย่างเงี้ยชอบเลย เออช่างมันนะผมไม่คุยแล้ว สมาธิครับตอนนี้ มีคนไล่หลังเรามาครับตอนนี้ ปืนเรายิงเมื่อกี้ สองลำครับ ฮีหนึ่งร้อยนี่แม่ง โอ้โหตายแล้ว เครื่องบินมันเลี้ยวช้ามันเสียเปรียบตรงนี้แหละ ถ้าไม่มีเพื่อนตามมาด้วยนี่แย่ นั่นไงมันจะล่อเราแล้ว มันเตรียมดักแล้ว เอ้ยเลี้ยวช้ามาก เอ้ยเลี้ยวตามมาให้ทันเลี้ยวตามมาให้ทันก่อนตายขอลำหนึ่งขอลำหนึ่ง โดสู้ๆโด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  โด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  โอ้ยเลี้ยวช้ามาก โดเพื่อนเอ้ยขอลำหนึ่งนั่นแหละเก่งมาก เอ้ยโดนโดนโดนอะไรจีตุดโดนอะไรจีตุด โอ้ยคือบินเสียหายหนัก ปืนหลังผมก็ควบคุมเองไม่ได้ด้วย อ้าย คือบินอะไรวะเนี่ยสัญชาติเยอรมัน ฮีหนึ่งร้อย สงสัยกระสุนมันหมดนะหรือเปล่าวะ มันนิ่งจังเลย โอเคปืนหลังเราโหลดเสร็จแล้ว โอ้ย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  พยายามอย่ายิพยายามอย่าบินนิ่งๆต้องซิกแซกหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราต้องบินกลับฐานก่อนไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยฐานเราอยู่โอ้โหอีกไกลครับต้องเดินทางกันหน่อย เดี๋ยวบินไปหาพวก อาร์ตี้เราดีกว่า พวกเอเอกันนะ โอ้ยมันยังบินตามมาอยู่ เฮ้ยเพื่อนช่วยกูหน่อย เอ้ยกูหลบอยู่ ใหญ่แล้วเสียเปรียบ เครื่องบินเสียหายหนักมันอยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างเรา โอ้ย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 ผมว่าแม่งจะตายก่อนไปถึงฐานอีกนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยสู้ๆเว้ยโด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 สู้ๆไม่ไหววะจะตายแล้วไม่ไหวไม่ไหวแพ้แน่นอน โอ้ตาย โดนจี้ตูดงี้ไม่ไหวครับผม โอ้แล้วแหมเครื่องแม่งเร็วซะด้วย ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ลำนี้แม่งยังไงก็ไม่อยากเอามาใช้อยู่ดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเลยให้ดูก็ได้ จะจะได้รู้ว่ามัน มัน ผมไม่ชอบมันยังไง คือไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ไม่ได้เกลียดอะไรมันหรอกแต่แค่คือเวลาเอาไปสู้เนี่ยผมมักจะเอาไปสู้ไม่ไหวนะอันนี้ผมชอบเอามาแบบทิ้งระเบิดเล่นๆนะผมเนี่ยมันจะมีระเบิดติดมาด้วยนะลำเนี้ยเห็นไหมฮะ จะมีระเบิดติดมาให้ด้วย และที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือแม่งเวลาบินดำดิ่งลงไปอย่างเงี้ยจะมีแบบไซเรนนะอุ้ยเนี่ยได้ยินไหม แบบโนคูมากกูรำคาญมากคือกูไม่รู้มึงจะเปิดทำไม <laughs> มึงจะเปิดไซเรนเพื่อ แต่พอจะทำให้มันดับนะก็เลยต้องต้องเชิดหน้าขึ้นนะคือเชิดหน้าขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียงมันจะหายไปอะ เห็นไหม เฮ้ยแต่กูจะทิ้งระเบิดน่ะ ขอทิ้งระเบิดสักรอบหนึ่ง ดูว่าเปิดไซเรนด้วยโคตรรำคาญเลย มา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  ไปชุบ ขอดูระเบิดหน่อย โดนไหม สองตัวงา สวยสวยสวย ถามว่ากดดูมุมมองดูระเบิดเมื่อกี้ทำไงก็กดตัว U นะฮะเวลาเราทิ้งระเบิดไปแล้วให้กดตัว U ค้างไว้ นะแล้วมันจะไปเป็นมุมมองระเบิดเฮ้ยมีคนใจ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลำเมื่อกี้ไอ้ลำเมื่อกี้นี่ว่ะ ชิบหายแล้วจะมาสู้ผมสู้ไม่ไหวไอ้ลำเนี้ย เอ้ยให้ตายเถอะ อยู่ไหนวะ มันพยายามจะไล่จี้ตูดเรา ไปไหนของมันวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ แม่งไล่จี้ตูดยังไม่หายเลย หาเพื่อนกัน ชุบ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 หมุนวอล์ก ระเบิดมาแล้วครับ เออทิ้งระเบิดกันโอเคเพื่อนทิ้งให้ละเอามึงไม่เหลืออะไรให้กูเลย <laughs> โอ้ยอย่าเลี้ยวอย่างงี้ไม่เอา เอ้ยหลบได้เว้ย จะแพ้อีกแล้ว ผมจะแพ้อีกแล้วครับ จังหวะนี้ เอาแต่หนีอย่างงี้แม่งไม่เป็นลูกผู้ชายเลยเชิดหน้าสู้มัน ไม่เป็นลูกผู้ชายเลยสู้มันซิสู้มันสู้มัน มันทำเราไว้เนี่ยถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้ใครฆ่าเรามันจะมีสัญลักษณ์กะโหลกอย่างเงี้ยแดงๆติด ว่าแบบมีคนฆ่าเราอย่างเงี้ย โอเคมาแล้ว ไอ้ มันกระสุนหมดแน่เลยเนี่ย Mission fail โอ้ยฆ่าไม่ได้อีกแล้ว อ่า ขอ part นี้ขออัดยาวๆนะครับผม เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำ เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกอะว่า เนี่ย ตอนยังเป็นคอมกากๆเลยอดอัดเลยโอ้โหอุตส่าห์ชอบชอบนะเนี่ย เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนที่ผมเล่น มันไม่มีรถถังให้นะ แต่ตอนนี้ก็มีแล้วนะผมมีตั้งนานแล้วแหละนะ ผมก็ได้ลองเล่นดูแล้ว สนุกดีเหมือนกันนะครับผม แต่ part นี้เราจะมาเล่นแต่เครื่องบินเนี่ยไม่เอานะ ใครอยากดู part หน้าเป็นรถถังอะไรก็ว่าเองแล้วกันแล้วครับ อืม ก็ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ผมกำลังจะเดินสาย เอ่อ ฮีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของเยอรมันนะครับผม แต่คือตอนแรกเนี่ย ใจจริงเนี่ยผมที่ผมมาเล่นเกมเนี้ยคือผมอยากจะเล่นอยู่มีอยู่สองเครื่องบินลำโปรดที่ตอนเด็กผมชอบมาก ผมชอบวาดเล่นอยู่ คือไอ้เจ้า พี สี่สิบ ลำนี้นะครับผม อ่า มันเคยเป็นเครื่องบินที่แบบอยู่ในหน้าปกนิตยสารแบบพวกเครื่องบินอะไรพวกเนี้ยเออแล้วแบบมันในในปกนั้นอ่ะมันจะมีแบบเป็นลำนี้แหละ แล้วแบบมันจะมีลายแบบปากฉลามอ่ะนะมันจะเป็นแบบแบบแบบเครื่องบินต่อสู้แบบ fighter อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีปากฉลามโคตรเท่อะตอนเด็กผมชอบวาดมากไอ้ลำเนี้ยซึ่งผมได้ลองเล่นแล้วก็ใน ไอ ดี เก่านะผมได้ลองเล่นแล้วไอ้ลำเนี้ยก็ก็ก็พอใจอ่ะเออก็โอเคได้เล่นแล้ว แต่ตอนนี้ก็ ไอ ดี ใหม่ก็ไม่ได้เดินสายนี้แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะผมและมีอีกลำหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นมากนั่นก็คืออ้าวไอ้เหี้ยกูจะกด back กลับ มีอีกลำหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นมากนั่นก็คือ บี สิบเจ็ด ลำนี้ครับผมอ่าลำนี้นี่ผมเอามาชอบตอนหลังนะครับตอนตอนดูตอนนั้นผมดูสารคดีสงครามโลกไงแล้วเขาบอกว่าลำเนี้ยโอ้โหแบบกองทัพสหรัฐนี่แบบใช้ ลำเนี้ยเยอะมากตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกพวกเครื่องบินอะไรอะแต่มารู้จักเอาตรงนั่นแหละครับดูสารคดีมา <laughs> นะครับผมแล้วก็ได้มารู้ว่าไอ้เกมเนี้ยแม่งมีเหมือนกันด้วยโอ้โหแบบสวยมากเนี่ยอยากเล่นมากเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐนะครับผมที่สร้างวีรกรรมไว้มากเลยนะในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมตั้งแต่อะไรอะไปทิ้งระเบิดคลังน้ำมันเยอรมันน่ะทำให้แบบน้ำมันแบบหายเกลี้ยงไปเลยฮะแล้วจนต้องไปแบบตีโซเวียตอะจนเยอรมันแม่งต้องไปตีโซเวียตอะเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันอะนั่นแหละที่อะไรอะที่บ่อโคเคซัสอะไรสักอย่างนะ นั่นแหละครับผมไอ้ลำนี้แล้วโคตรโคตรอยากเล่นเลยแต่ก็โอ้โห คือ ไอ ดี เก่าผมอะอ่าพูด ไอ ดี เก่าอีกแล้วแม่ง <laughs> เป็นอะไรกับ ไอ ดี เก่าจังก็คือว่า ไอ ดี เก่าผมเนี่ยแม่งเล่นมาถึงลำนี้แล้วเว้ยเนี่ยเนี่ยเอ้ย ไม่ใช่สิเน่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 เล่นมาถึงไอ้ลำนี้แล้ว เนี่ยเนี่ย นะผม ยังไม่ถึงเลยโอ้โหแบบอีกนานเนี่ยก็จะถึงอะแต่ก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเข้า ไอ ดี เก่าได้เดี๋ยวกลับไปเล่นนะครับผม <laughs> ไอ ดี ใหม่นี่ก็จะเดินสายเยอรมันนะครับผมจะเล่น เครื่องบินทิ้งระเบิดเยอรมันซะหน่อย นี่ลำนี้ นะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันนี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะดีหรือมันจะแย่ยังไงก็รอติดตามนะครับผมโอเคช่างมัน ลุยกันต่อเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่ากับเจ้าโดสิบเจ็ด แซด เจ็ด แต่ว่าถ้าเกิด สมมุติถ้าจะอ่านเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยมันจะอ่านอย่างนี้ครับโดโอเคอ่านเป็นภาษาเยอรมันแต่คำว่าสิบเจ็ดเนี่ยคือคนเยอรมันเขาเนี่ยเวลาเขาจะอ่านตัวเลขอ่ะจะพูดแบบตัวเลขเนี่ยเขาจะพูดแบบว่าตัวเลขหลังมาก่อนนะผมเช่นอ่ะสมมติ สิบเจ็ดใช่ไหมครับ สิบเจ็ดเนี่ยเลขหนึ่งเอ่อสิบเนี่ยคือ zehn นะครับผมภาษาเยอรมันของเขาคือ zehn ส่วนเลขเจ็ดเนี่ยคือ sieben sieben นะครับผมแปลว่าสิบเจ็ด ก็แต่ว่าเอ่อในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดเนี่ยเขาจะอ่านเขาจะเรียกว่า siebzehn siebzehn นะครับผมเห็นไหมจะเอาคำว่าสิบเจ็ดเนี่ยก็คือ sieben เนี่ยแต่ว่าจะตัดคำว่า ben ออกนะเป็นคำเหลือคำว่า sieb อย่างเดียวนะครับแล้วก็แล้วก็เอาคำว่า zehn นะครับผมที่มันแปลว่าสิบเนี่ยมาต่อท้ายก็จะเป็น siebzehn สิบเจ็ด นะครับผม <laughs> ก็คนเยอรมันเขาอ่านอย่างนี้นะผมเขาจะอ่านตัวเลขจากข้างหลังมาไว้ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็น do siebzehn Z ของเขาเป็น Z นะครับผม do siebzehn Z sieben อ่านี่ครับนี่คือที่เยอรมันเขาเรียกกันนะครับผมไปลุยกันเลย โอเคมาแล้ว ดูในมุมมองนี้ดีกว่า เป็นนักบินนะครับ โอเครายงานสภาพอากาศตอนนี้ อากาศแจ่มใสดี เหมาะกับการขับเครื่องบินเล่นมาก ซึ่งตอนนี้ผมเห็นเป้าหมายแล้ว เฮ้ยโรเจอร์ โรเจอร์ <laughs> ผมเห็นเป้าหมายแล้วผม เป็นรู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มรถหุ้มเกราะนะครับผมกำลังเดินขบวนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราคือ ทิ้งระเบิด ใส่พวกมัน เดี๋ยวผมจะอ้อมหลังนะครับผม อ้อมหลังพวกมัน แล้วเดี๋ยวจะทิ้งระเบิดแบบเรียงเฮ้ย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 โอ้โหเปิดกูเลยเหรอ โอ้โหใจเย็นพี่ แหมเห็นกูเครื่องเห็นกูรถใหญ่ๆไหมโอ้ยภารกิจล้มเหลวกลับฐานก่อนภารกิจล้มเหลว โดนตรวจเจอ บี เอฟ หนึ่งร้อยสิบสัญชาติเยอรมันแน่นอน บี เอฟ เนี่ย ใหญ่แล้วครับโรเจอร์ ผมต้องกลับฐานด่วนตอนนี้โดนตรวจเจอ อ้าอยู่ไหนวะ ปืนแม่งกระจายมาก ผมเห็นสนามบินแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ skill การลงจอดให้ดูครับผม เดี๋ยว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 บินกลับไปฐานเลย ที่ฐานเราเนี่ยจะมีแบบพวกปืนต่อสู้อากาศยานเต็มเลยนะผม เนี่ยเดี๋ยวพอมันเห็นเครื่องบินฝั่งศัตรูมาเนี่ยโอ้โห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 มากันแล้ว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  ลดความเร็วครับ กางล้อลง เปิดโหมด landing โอ้โหมึงกัดจะไม่ให้กูลงเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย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 ลงสิลงลงลง ลงจอดฉุกเฉินลงจอดฉุกเฉิน landing landing ลดลดความเร็วลง เอ้ย สวยๆ ขอสวยๆ เอ้ย เบรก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  เบรกเบรกเบรก หยุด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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าเลยเอ้ยถ้าเลยถ้าถ้าเลยฐานนี่อดนะผม เอ้ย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  ไอ้เหี้ย นิดเดียวเอง ไม่ได้แล้วต้องบินใหม่ <laughs> บินใหม่เลยขึ้นใหม่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดบินไม่ลงฐานนี่มันไม่ซ่อมให้นะ ยังไงก็ต้องลงฐานนะผม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องลงฐานใหม่ เอ้ยชึบ อย่าเพิ่งเอาล้อลงเอ้ยอย่าเพิ่งเอาล้อขึ้นเอาล้อลงมาก่อน ช้าๆครับเฮ้ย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 ภูเขาใจเย็นแป๊บนึง ลดความเร็วลง เปลี่ยนเป็น landing ช้าๆช้าๆช้าช้า ช้าๆเพื่อน โอ้โหกระแทก โอ้อะไรวะกู เฮ้ย ไม่เอาน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเย็ดโด <laughs> ได้ว่ะคือถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีไอ้ขึ้นตัวเลขอะไรแบบเมื่อกี้ที่แบบมันจะนับถอยหลังอะนั่นก็คือแบบเราจะต้องแบบเสียเครื่องบินนะครับผมแต่เมื่อกี้เออแต่แต่ในกรณีที่คือแม่งลงจอดพอดีเย้ไม่ต้องเสียเครื่องบินครับ ได้ซ่อมด้วยแต่ว่าซ่อมนานหน่อยนะครับผม <laughs> ดูแล้วปีกขาดโดนยิงใบพัดเน่าล้อพัง คือทุกอย่างมันเหี้ยหมดเลย <laughs> ก็รอประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับผมอยู่ข้างล่างเนี่ยเขากำลังซ่อมเราอยู่นะครับ โอเคก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่นาน โอเคครับเครื่องบินเราตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมากลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปิดนี่ครับเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดแบบนี้เลย เหมือนเราเป็นนักบินจริงๆนะ โอเคสตาร์ทเครื่อง อืม เร่งเครื่องเต็มที่ นี่ครับ พร้อมลุย เชิดหน้าขึ้นเก็บล้อ flip เป็นโหมดแบบขับเครื่องบิน อ่า เยี่ยสวย โอเคครับตอนนี้ เรากลับมาขึ้นบินอีกครั้ง รีบเลยครับตอนนี้ ดูแผนที่ครับ อืม มีกองทัพเรืออยู่ตรงนี้นะครับผม เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปถล่มกองทัพเรือดีกว่านะครับผม คงต้องจะเดินคงต้องเดินทางกันนานหน่อยนะ จังหวะนี้เพราะว่าอยู่ไกลมาก เฮ้ย เหมือนผมเห็น โดสิบเจ็ดรุ่นเดียวกันด้วย มันกำลังยิงเรือเราอยู่ ชิ ตอนนี้กองทัพเรือเรารู้สึกจะเดี้ยง เดี้ยงหมดแล้วนะ โอ้โห ไอโดไอโดแม่งเก็บไปหมดเลย เอางี้ดีกว่าครับ รอไอโดมันก่อน squad สีเขียวนั่นเพื่อนเรานะ แต่ผมก็ไม่รู้จักนะใคร มันมันสุ่ม มันสุ่มคนเข้ามา โอเค มันล่อโด ถ้ามันล่อโด เราก็จะล่ออะไรดี ล่อมึงนี่แหละ ล็อกเป้าหมายไว้แล้วครับ จังหวะนี้เดี๋ยวต้อง ไอโดเนี่ย ต้องยิงดักหน้าครับ เล็งดีๆแล้วยิงดักหน้า เอ้ยเอ้ยไกลละไกลละไกลละอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาละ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  เอ้ย นั่นไง โอเค ต่อไปลอยโดครับ ยิงดักหน้า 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 critical critical เว้ย ไงอะโด โดสู้โด โด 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 โอ้โห ใจเย็นเว้ย ล่วงสักที มึงล่วงสักที กระสุนกูหมดแล้ว ช่างหัวแม่งครับ มันเดี้ยงแล้วแหละ ช่างหัวมันนะ ดูว่ามัน <laughs> ยิงคูแล้วอีก ดูชะตากรรมแล้ว ผมว่าแม่งกระแทกภูเขาชัวร์เลย เป็นของมันวะ อ่า mission fail นั่นไง <laughs> ตกนะ กระแทกภูเขาตายห่า เย้ โอเค ได้ตังค์กลับมาไม่มากนะครับผม โอเคก็ โอเคครับ part นี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็มาเล่นเครื่องบินแห่งความทรงจำ <laughs> ลำนี้แล้วที่ผมซื้อมา ตอนนั้นคือผมเล่นไม่เป็นนะ ผมก็เลยให้เพื่อนเล่นให้นะครับผมเพื่อนก็ซื้อลำนี้มาให้นะครับผม เป็นลำแห่งความทรงจำเลย แล้วแม่งเล่นไม่เป็นด้วยวัน <laughs> ตอนหมอยยังไม่ขึ้นนะ เอาละครับทหารวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมฝากอย่าลืมกด like Subscribe ไลค์ Share อะไรให้ด้วยนะครับผมอ่าคลิปนี้เลยคิดเห็นยังไง Comment ไว้ด้วยนะครับผมอยากให้เล่นอีกยังไงก็บอกนะครับผมเอาละครับโชคดีสำลีแปะหัวบ๊ายบายครับผม